สวัสดีครับแฟนคลับเลขนำโชค12ราศีครับวันนี้หวยออกนะครับ เลข12ราศีชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ เลขที่เด่นๆเลขที่มีกำลังนะครับก็มี3 5 6 7นะครับ เป็นเลขที่มีกำลังนะครับในมาตรฐานเป็น ดาว ราชาโชคเป็นมหาอุดในนวางจักรนะครับ เป็นเกษตร เลข6เป็น เลข3เป็นเกษตร นะครับที่ราศีพิจิก แต่ก็เป็นมหาอุดในนวางจักรที่ราศีมังกรนะครับเลข5เป็นราชาโชคแต่เป็นมหาอุดในนวางจักรนะครับ ส่วนเลข6เป็นเกษตรที่ราศีตุลนะครับ ในนวางจักรเป็นมหาอุดนะครับที่ราศีมีนซึ่งเลขพวกนี้เป็นเลขที่มีกำลังนะครับ ส่วนเลข7นี่เป็นเลข เป็นเกษตรนะครับ แต่เลข7ก็ในนวางจักรก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ ส่วนเลข8เนี่ยนะเป็นเลขที่ เลข8เนี่ยจะเป็นเลขที่โคตรมนวางนะครับนะงวดที่แล้วเลขที่ได้โคตร มนวางมาทั้ง2ตัวนะครับเลข1กับเลข9นะครับ นะงวดที่แล้วโคตรมนวางมีทั้งหมด4ตัวมา2ตัวนะครับ โอเคงวดนี้จะมาอีกไหมนะครับเลข8นะครับโคตรมนวาง โอเค ราศีที่โชคลาภโดดเด่นก็มีราศี ธนูนะครับดาวลาภะเป็นเกษตรนะครับ แล้วก็ราศีมิถุนนะครับดาวพฤหัส ราชาโชคเป็นอยู่เรือนลาภะนะครับ แล้วก็จันทร์ เป็น11กับลัคนาราศีมีนนะครับ ราศีมีน ค่อนข้างจะโดดเด่นเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ราศีมังกรก็ยัง ได้ปฐมเกณฑ์จากดาวพฤหัสเป็น4กับลัคนานะครับก็ลองดูซื้อทะเบียนรถทะเบียนบ้านนะครับ งวดที่แล้ว9กับ1เล็งกันนะครับ ราศีพิจิก ตอนงวดนี้ก็ยังเล็งกันอยู่นะครับ9กับ1กับ93เนี่ยยังเล็งกันอยู่นะครับ งวดนี้6กับ5ก็เล็งกันนะครับดูบางที6กับ5ดาวคู่ทรัพย์คู่โชคจะมาไหมนะครับ ไปดู ตัวสรุปนะครับก็เน้นตัววงกลมนะครับแต่บางทีก็ไปออกนอกตัววงกลมเหมือนกันก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับ ขอใช้พิจารณาญาณในการเชื่อนะครับตัวเลขพวกนี้โอกาสถูกมันก็มีน้อยเปอร์เซ็นต์ถูกน้อยนะครับมีความเสี่ยงสูงก็เพราะฉะนั้นขอให้เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่าโลภนะ โลภมากลาภหายนะครับเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับเอาไว้ลุ้นแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังครับสวัสดีครับ